63ชัก3ครับ
มาดูครับสำหรับlead25แรงม้า
The ball passes, the sound running through my veins, basketball action is my proudest moment.
เฮ้ย มันลอยอัตโนมัติเลยครับคุณดู
Strategies explode through my brains. The racket hit it as hard as I can to keep the ball in the goal for the moment I know. Soccer is running, kicking, dribbling, basketball, dribbling, shooting, twisting, volleyball, bounce around, pumps and control. Tennis, gotta hit it and show the power. Now the tournament's over, first place. All the sports done, know how it's done, it's gone. Oh, it's gone, it's gone.
วันนี้มาอยู่กับ 399 รีวิวรถอีกแล้ว
เนอรีวิวรถ
อันนี้เป็น EP พิเศษที่เพิ่งทำมาเลยสดๆร้อนๆ
ใช่รถเพิ่งเสร็จมาแมทบาท
เดี๋ยววันนี้จะพามาดู lead ระวังแตกเฮ้ย
ใช่
มันมีประวัติแล้วนี่ lead ระวังแตก
เออมีเด้
มัน
นี่ยังอยู่เลยนี่ประวัติมันนี่
เอ้ยอย่าบอกนะว่าอันนี้เป็นตั้งแต่คลิปแรกที่เราเจอกัน
ใช่แล้วแต่คลิปแรกที่เราเจอกันลองย้อนไปดู
โอ้เราต้อง ย้อนไปดูเลย
เออ
ตั้งแต่ที่ว่ามันใส่ชุดเป็นกาด แล้วก็แบบทรงตอนนั้นคุณ
นี่ไง
ดีดอะไรดีดจริงไหมหรือว่าดีดเล่น
ดีด
เออดีดด้วย
เนี่ยหยอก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 
อ๋อหยอกดีดก็คือหมายถึงว่ากินพวกแบบ M100
<laughs> ใช่กินM100ไป3ขวดคาราบาวแดงอีก2ขวด
เฮ้ยวันนั้นคุณกินผ้าแล้วตอนเย็นอีก7 ขวดหรือเปล่า
ใช่แบบรู้สึกแบบไม่ดีเลยอ่ะมัน
นั่น
อาการเริ่มออก
อย่าไปหากินเยอะนะครับวันละขวด2 ขวดก็พอ
ใช่
ตอนนั้นคือรถคุณออกได้แค่2 เดือน
2 เดือน
แต่ว่าสภาพก็ไม่ต่างจากนี้มาก
ใช่ตอนลอยไปชนเข้ามาไง
ไปชนมา
ไปชน
แล้วตอนนี้รถอายุเท่าไหร่อายุของรถนี่
เกือบ
กี่เดือน เกือบปีไหม
ปีกับอีกประมาณ8 เดือน
ปี8 เดือนแต่ว่าวิ่งพอ 5,000 โลยังวะ
ยังเลยเหลือ 2,000 กิโล
วิ่ง 2,000 กิโล ส่วนใหญ่จอด แต่ทีนี้มันคือ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีจอดนานแล้วคนถามว่าลีดหายไปไหน
ใช่เอาไปอัพแรงม้ามาอัพซีซี
อุ้ย เฮ้ย
เดิมๆมีแค่10 กว่าม้าก็ไม่ค่อยชอบ
อุ้ยเดิมๆมัน7-8 แรงม้าเองนะ
7-8 ม้าไม่ถึง10 ม้า ก็เลย
คุณไปอัพมาเพิ่ม
อัพเพิ่มนิดหน่อย
บอกได้ไหมเท่าไหร่
25 ม้านิดๆ
ไอ้25เฮ้ยมันเยอะกว่า300ผมอีกนะ
เหรอ ผมก็ว่ามัน ขับสนุกนะ
ขับสนุกอยู่ใช่ไหม
ใช่สนุกมากเลยแหละ
ไปทำมาเป็นระยะเวลาก็หลายเนาะเพราะว่าช่างก็งานเยอะ
หลาย เดือน งานเยอะ
คือลีดคันนี้เป็นลีดปีอะไรนะ2021 22อะเนาะ
ใช่ไหมวะ
ใช่ไหม
24เดี๋ยซื้อปี23มะ
แล้วทำไมคุณต้องซื้อลีดทำไมไม่ไปซื้อ Giorno Filano
ตอนนั้น Giorno Filano ยังไม่มีเลยยังไม่มี
โอ
Giorno เลย
้ เฮ้ยแต่มันไปคู่
ก็พอซื้อลีดมาได้3 เดือนแม่ง Giorno ออก
เซ็งไหมอยากได้ไหม Giorno
เซ็งเดี๋ยอยากได้เหมือนกัน
อยากได้เองหรือเมียอยากได้
มันก็มีส่วน
อ๋อมันมีส่วน
นะ
ก็คือทำไมต้องลีดเพราะตอนนั้นยังไม่มี Giorno
ใช่ตอนนั้นยังไม่มี Giorno เลยซื้อลีดมา ก็
คือใจคุณกะว่าจะซื้อมาเอาไว้ใช้งานไปตลาดหรือว่าจะเอามาทำไม
ก็จะมาทำตัวเป็นทรงเอตอนนั้นน่ะ
โอ้
เออ
คือตรงนี้ต้องขี่ลีด
ใช่ทรงเอขี่ลีดพากันหมอบเต็มถนน
เลย โอ้ยเราเคยไปหมอบด้วยกันอยู่นะ
เออก็เกือบตายไปแล้วไม่เห็นนะ
ชนอะไรนะคุณเล่าให้ฟังดิ
ชนตูดเวฟ110ป่ะ
หมอบไปความเร็ว GPS นี่ประมาณ120ชนตูดเป็นไง
ใช่ สลบไป7 วันสิครับ
สลบไป7 วันอยู่โรงพยาบาลโทรหาเอ้ยแฟงอยู่ไหนวะไม่ตอบไอ้อยู่โรงพยาบาล7 วัน วันที่8คุณฟื้น
วันที่8ฟื้น วันที่9เขาให้กลับบ้าน
มันฝันอะไรไหมตอน7 วันนะ
ไม่ฝันนะมันรู้สึกว่ามืดๆอ่ะตื่นลืมตามาเฮ้ยเห็นไฟริม
เหมือนในหนังเลยไหม
เออ มันพี่ว่าเห็นแต่ไฟอ่ะเรารออะไรเงี้ยเฮ้ย
เราก็แพมกันมาเยอะเนาะเราดูที่รายละเอียดรถครับ
เออ
อันนี้ภายนอกคุณทำอะไรบ้างจากเดิมๆที่เห็นชัดๆเลยคืออะไรเอา
พ่นสีล้อ
สีล้อ
นี่
บอกผู้ชมทางบ้านหน่อยงบประมาณเท่าไหร่ถึงพ่นสีล้อได้ เอาแบบ
ประมาณ300 กว่าบาท
เฮ้ย บ้าผมทำไป1,000 2,000
ผมทำเองไง
300 กว่าบาท
ใช่
สีกี่กระป๋อง
สี ใช้ซามูไร2 กระป๋องปะ
โอ้สีซามูไรด้วยโอ้ย
เออ
ซามูไรเป็นสีที่ดี ก็คือเอาอย่างดี2
ใช่
กระป๋องพอ
ใช่
มีเคลือบเงา มีรองพื้นอะไรไหม
มีรองพื้นป๋องหนึ่ง
อ๋อรองพื้นป๋องนึง
นี่มีปลอกแฮนด์เลสนา
เฮ้ยปอกแฮนด์เดทน่า
แท้นะนี่
เฮ้ย อันนี้คือนี่คือเหนียวจริง
เหนียว
คือของแท้สังเกตเลยมันจะมีดินอะไรติดพอมันเหนียวจริง
ใช่ตอนนี้เหลือข้างเดียว
เหลือข้างเดียวแล้วเอาข้างนี้ล่ะ
อีกมันเหนียวเกินจนแบบว่ามันติดดินแล้วดินลากดึงลงไปหายไง
โอ้โหคือความเร็วมันดึงก็เลยเอ้ย
เออ มันดูดลมไง
แล้วมีอะไรอีกครับสภาพภายนอกที่แต่งไป
เออมีโชคหลัง
ไม่ มาดูโชคหลังนี่ โชคหลังเป็นของอะไรคุณแฟง
โชคหลังของเป็น NPS
โอ้ SPN
SPN อ๋อ
แม่คำผวนไง
เข้าหัวใจคุณหวนเออ
ผวน อ๋อ SPN ก็คือ
ของพี่เต้บ้านสวนเขา
เฮ้ยพี่เตมาสวนเลยเหรอ ได้มาเท่าไหร่จำได้ไหม
เออได้มากี่พันวะ จำไม่ได้นานแล้วแต่ถอดมาจาก
จำไม่ได้
XMAX เอาง่ายๆเออ
โอ้ถอดมาจาก X-Max ด้วยเอา X-Max มาโชว์คู่ไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ก็ถอดมาข้างเดียวไง
เฮ้ยแต่คุณเซอร์ไพรส์ผมตลอดเลย
เออ
ชุดหน้าอันนี้ไปทำอะไรมาบ้างครับนี่ถึง
อ๋ออันนี้ล้มมาดิคอเบี้ยวเลยคุณจำได้ไหมล่ะ ที่แฮนด์มันยุบลงอ่ะตอนที่ล้มอยู่เชอริโค
โอ้ ตอนนั้นแต่ก่อนเป็นสายยกอเมริกา
เออ
คือเล่นทานิดนึง
ปึ๊บล้มมาแฮนด์มันเบี้ยว
แฮนด์เบี้ยวก็คือไอ้แผงหน้าเนี่ยมันหายไปไหน
หายไปตอนที่ชนกับ 110i เขาไง
โอ้
ก็เลยยังไม่ซื้อใส่เพราะมันแพงจัดถ้าเกิดมีสปอนเซอร์ไหนก็ เข้าได้แล้ว
เนาะ
เข้าได้เนาะ
มีชุดสีอยากให้รีวิวแบบไหนได้ครับจะขับชนควายชนอะไรก็ได้หมด
เออผมพร้อมขับลงน้ำก็ได้
เดี๋ยวมาดูกันมาดูที่เครื่องนี้ดีกว่ามา
เออ
คุณได้ทำสเต็ปอะไรไปกับช่างอะไร
ช่างจา ช่างนินจา
ช่างจา นินจาสาขาอะไร
เอออู่นินจาสาขาย่อยแต่มีสาขาเดียวนะ
เฮ้ยแล้ว เอาแล้วสาขาใหญ่อยู่ไหน
ไม่มีมีแต่สาขาย่อย
โอ้ย โอเคครับคุณได้ทำ step อะไรบ้าง
63ชัก3ครับ
โอ้
ตอนนี้
เฮ้ยมันใหญ่กว่าลูก CB อีกนะ
ใช่ครับลูกเดิม53มิลเพิ่มมาอีก10มิล
เพิ่มอีก10 มิลบวกชักไปอีก
3มิล
ก็คือใหญ่ยาว
ใช่ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ทั้งใหญ่ทั้งยาว โอ้ขอดูรอบๆหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
นี่รอบๆคันก็
โอ้
มีไฟหน้าอยู่ใต้เบาะนั่นไม่ใช่
อันนี้ โอ้ อันนี้คือเวลากลางวันเราก็ขับแบบนี้
ใช่กลางวันเราถอดกลางคืนเราก็นี่เลยดึงปลั๊กมาเสียบ
ปัก
ปั๊บ
โอ้ก็คือใช้งานได้
ก็ขี่ได้ปกติดู
เนี่ย
เนี่ยนะ
เฮ้ย เฮ้ยมัน real time เลย
กลางวันเราก็
เอากลางวันเราก็ถอด
ถอด ใช่
โอ
มันได้ประห้ยัดแบตไปด้วยในตัว
อันนี้ <laughs> 63จาก3นี่คือมันเรียนของอะไร รู้ไหม
น่าจะเป็นเรือน CRF มั้ง
มันเป็นเรือน CRF เนาะ
ใช่ครับ
แล้วมาดูกันที่ระบบระบายความร้อน
นี่จะเป็นหม้อน้ำมิเนียม
อันนี้ หม้อน้ำมีเนียมอย่างดี
โอ้
โอ้กี่บาทเนี่ยรู้ไหม
กี่บาทไม่รู้ครับ
แล้วเบสเสร็จเท่าไหร่ครับ step นี้
สเต็ปนี้หมดไป ไม่รู้อีกครับ บอกไม่ได้มัน
บอกไป 2-3 หมื่นเนาะ
ใช่
ชิวๆ
สอง ตีไปพื้นๆก็ประมาณ 20,000 ป่ะ
20,000 ตีไป 20,000ท่อนี่เป็นของ DYY Racing เฮ้ยมันค่ายไหนวะเนี่ย ถ้าเกิดเป็น WY ก็จะเฟี้ยวกว่านี้
จะ WY ก็เต็มเครื่องครับ
เต็มกราฟ คือมันก็ไม่มีอะไรมากเลยเห็นเนาะ
ใช่ก็มีแค่ชุดชามของเอฟเมง
อ๋อเอฟเมงสระบุรีครับเอายังอยู่ใช่ไหมเอฟเมง
ยังอยู่
ยังแรงเหมือนเดิม
แรง
ใช้งานปี2ปียังแรงอยู่เหมือนเดิม
ใช่แรงมากด้วย
โอ้มีอะไรอีกครับไม่ค่อยมีอะไรนะ
ไม่มีอะไรเลยรถคันนี้ก็คือสภาพ เดิมโรงงาน
เดี๋ยวเราจะไป test ให้ดูว่ามันแรงแค่ไหน
ใช่
เนาะ ก็อยากฝากบอกอะไรกับคนที่กำลังจะออก lead
อ๋อใครที่ต้องการจะออก lead นะก็ ผมว่า lead ก็ขับดีใช้ดี
ความคุ้มค่าเดิมๆประหยัดน้ำมันไหม
ประหยัดมาก เติม100ขี่ได้3 วันน่ะ
อุ้ย3 วันที่ว่าคุณไป700-800 โลใช่ไหม
โอ้700-800 โล
อ๋อล่ะ
เอา จากคอนบุรีไป วังน้ำเขียวก็หมดประมาณสัก150 บาท
เฮ้ย
มันไม่เยอะนะ
ถ้าเกิดเป็นรถยนต์นี่
ประมาณ100 โล
เหมือนเป็นพันนะ อันนี้หมดร้อยกว่าบาท
ร้อย ใช่100 กว่าโลก็ตกกิโลละบาทปะ
เออว่ะผมอยากจะถามว่าที่คุณทำแรงทำ step อันเนี้ย ทำเพื่ออะไรครับ
อ๋อผมทำเพื่อมาเอาไว้แข่ง motocross ทาง cycle
โอ้คือไม่ได้เอาไปแว้นบนถนน
ไม่ครับ
ก็มีอะไรก็ไปลงสนามดีกว่า
ใช่ไปในสนาม
ก็มีอะไรก็มาสนามแล้วมันมีปัญหาไหมเดิมๆมาคุณเจอปัญหาไหมลีด
เดิมๆมาไม่มีปัญหาเลยนะ ขี่ได้ปกติ คือไปซื้อของแบบ
มีตังค์เติมน้ำมันอย่างเดียว
ใช่ขอแค่เติมน้ำมันอย่างเดียวกับถ่ายน้ำมันเครื่องทุกเดือนแค่นั้นนะ
ทุกเดือนเลยเหรอ
ใช่ก็ขี่เยอะไงก็ต้องถ่าย
อ๋อขี่ <laughs> เยอะตามรอบ
ตามไมล์มัน
อ๋อ อยากจะถามว่าออกมาเนี่ยการใช้งานแบบเดิมๆที่ไม่ทำได้ทำเครื่องเนี่ยมันโอเคไหมพอใช้ได้ไหม
ถ้าเกิดถามผมสำหรับผมนะ มันยังไม่พอมือแต่สำหรับ้
โอ
น้องๆหนูๆทั่วไปอ่ะมันก็แค่ไล่ข้างมันก็
ก็
เล่นได้แล้วนะ
เล่นได้แล้ว
ใช่
แต่ว่าอันนี้พอไปลงสนาม
ใช่มันไม่ทันเพื่อน
โอ้โหโดน
โดนดิ
ใช่
ออกตัวนี่เขาไปแล้วเร็ว
อันนี้คือออกตัวคู่กับ300แดก300เฉยเฮ้ย คลิปเดี๋ยวไปดูในคลิป
ใช่ เดี๋ยวไปดูท้ายคลิป
ไอ้เหี้ยเลย โอ้คือเดิมๆถ้าเกิดไม่ได้เอาไปแข่งไม่ได้แล้วก็โอเคถือว่าเป็นรถที่แรงเลยนะมันเบาเนาะ
เดิมๆมันไม่ทันเขา โอเคขี่ได้ ใช่มันเบา
อัตราเร่งดีครับแต่อันนี้ก็เอาไว้แข่งก็เลยทำ
เบามาก
แรงนิดนึง ไม่นิดแล้วแรงเยอะ
แรงมาก
มีอะไรอยากฝากคุณผู้ชมทางบ้าน
ก็อย่าลืมฝากติดตาม ช่อง CRF399 ของพวกผมด้วยนะครับ
ครับ
กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะถ้าเกิดไม่อยากพลาดอะไรใหม่ๆ
แล้วก็ คุณมีเฟซส่วนตัวไหมอยากดูคอนเทนต์ของคุณอ่ะ
อ๋อคอนเทนต์ผมก็มาติดตามได้ที่แฟรงค์ณัฐวุฒินะครับ
มีทำอะไรบ้างเหรอ
ปันปันปัน
อ๋อแค่นี้พอไม่ต้องพูดเยอะ
แค่นี้พอปัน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 
โอเคก็ถือว่าเป็นรถแรงอีกหนึ่งคัน
ใช่ ถือว่าแรงเนาะ
แรงเอ้ยเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็อาจจะไปเจอกันที่สนามนะ
ใช่สนามไซเคิลอะไรแบบ
เป็นไซเคิลพอเอาแค่ไปปัดๆจะทดสอบว่ามันเหนียวจริงไหมช่างจาสาขาย่อยนี่ก็จะมา
เล็กๆน้อยๆพอ เล่นสนุกสนุกขำๆใช่
test ระบบให้ดูเนาะอันนี้เป็นถนนที่
ว่ามัน ถนนปิด
ถนนปิดเรียกง่ายๆถนนปิดก็คือหลังจากที่ดูรีวิวกันมาแล้ว
ใช่ว่าวิ่งในป่าเป็นยังไง
เดี๋ยวเราจะมาขี่ให้ดู
ใช่ลองขี่เล่นดู
คือจะมีแบบมุมคนขับแล้วก็จอดออกให้ดูเลยว่า25แรงม้ามันไม่ได้มาเล่นๆ
ดูครับสำหรับlead25แรงม้า
The team is ready. Let's go and win. The ball passes, the sound running through my veins.
เฮ้ย
Basketball match is my proudest
เฮ้ยมัน ลอยอัตโนมัติเลยครับคนดูอุ้ยแต่มันลอยจริงๆดูนะ
Basketball through my veins.
เฮ้ยขี่ธรรมดา
The volleyball strategies is roasting my brains. The racket hit it as hard as I can to kick the ball in the
สมมติขี่ไปลอยตัวไปเผลอบิด เฮ้ยเฮ้ย
Soccer is running, kicking, dribbling, basketball, dribbling, shooting, twisting, volleyball goes around, thumbs in control.
โว้ โอ้ไปหมด
Tennis, you gotta hit it and show the power.
จุดสีแตกครับ แรงจริงแรงจริง
Tournament's over, first place. All the sports done, know how it's done,
เนี่ยสมมุติ คุณขี่เอาตัวไปธรรมดาแล้วไปเผลอบิดมาก
Oh, it's gone, it's gone.
เฮ้ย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 
The tournament is coming, we have to prepare. The team is ready.
การใช้งานก็คือดีครับเข้าโค้งดี
The ball bounces, the sound running through my veins. Basketball match is my proudest moment. The basketball through my veins. The volleyball strategies is roasting my brains.
ถือว่าเป็นรถที่บักมากครับในวงการลีด
Ball in the goal for the moment I know. Soccer is running, kicking, dribbling, basketball, dribbling, shooting, twisting, volleyball goes around, thumbs in control.
รั่ว
Tennis, you gotta hit it and show the power. Now the tournament's over, first place. All the sports done, know how it's done.
It's gone. Oh, it's gone, it's gone. It's gone.
เอาก่อนเลยไหมพี่ ไป
Basketball through my veins. Volleyball strategies is roasting my brains.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ
Let's go and win. The ball passes, the sound running through my veins. Basketball match is my proudest moment. The basketball through my veins. The volleyball strategies is roasting my brains. The racket hit it as hard as I can. They kick the ball in the goal for the moment I know. Soccer is running, kicking, dribbling, basketball, dribbling, shooting, twisting, volleyball goes around, comes in control. Tennis, you gotta hit it and show the power.
เฮ้ย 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 เฮ้ย
It's gone. Oh, it's gone, it's gone, it's gone.
รอบเดียวพอ